ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเมืองตราดภายใต้การบริหารงานโดยนางกันตพรภูลสิริครูชำนาญการพิเศษรักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการกศน.อำเภอเมืองตราดปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการสกร.อำเภอเมืองตราดขอรายงานผลการปฏิบัติงานประจำเดือนมกราคมพุทธศักราช 2567 ดังนี้การเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ1ดำเนินการจัดโครงการสานสัมพันธ์กีฬานักศึกษาสกร.อำเภอเมืองตราดต้านภัยยาเสพติด 2. ดำเนินการจัดโครงการส่งเสริมการเรียนรู้เพื่อพัฒนาทักษะอาชีพนักศึกษาสกร.อำเภอเมืองตราด 3. ดำเนินการจัดโครงการส่งเสริมการเรียนรู้การปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขบูรณาการที่แสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์การเรียนรู้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงและพัฒนาทักษะชีวิตด้านยาเสพติดโดยใช้กระบวนการลูกเสือ งานสนับสนุนส่งเสริมนโยบายสกร.อำเภอเมืองตราดและสกร.จังหวัดตราด 1 ดำเนินการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาภาคเรียนที่ 2 2566 ครั้งที่ 1 ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 2 ดำเนินการประชุมบุคลากรประจำเดือนมกราคม 2567 3 ดำเนินการพัฒนาแหล่งเรียนรู้ 1 สกร 1 ธนาคารพึ่งชันโรง 4 ดำเนินการจัดกิจกรรม สกรส่งความสุขให้น้องประจำปีพุทธศักราช 2567 เพื่อส่งต่อความสุขจากพี่สู่น้องทั่วประเทศในห้วงวันขึ้นปีใหม่วันเด็กและวันครูประจำปีพุทธศักราช 2567 ทั้ง 14 ตำบล 5 ผู้บริหารและบุคลากรสกร.อำเภอเมืองตราดเข้าร่วมมาประชุมแนวทางการดำเนินการขับเคลื่อนการจัดทำแหล่งเรียนรู้พึ่งชันโรง 6 นางกันตพรภูลสิริและนางสาวหงฟ้าปัสบาลร่วมพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาวันครูตราด ครูตราดเกม เนื่องในโอกาสวันครูครั้งที่ 68 ประจำปี 2567 7 นางกันตพรภูลสิริและนางสาวหงฟ้าปัสบาลร่วมสวัสดีปีใหม่นายเอกรินหนุนภักดีผู้พิพากษาหัวหน้าศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดตราด 8 ผู้บริหารและบุคลากรร่วมรับฟังการตรวจเยี่ยมกรมส่งเสริมการเรียนรู้มอบนโยบายการศึกษาและแนวทางการขับเคลื่อนนโยบายเรียนดีมีความสุขของพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการผ่านทาง Facebook ETV 9 ผู้บริหารและบุคลากรสกร.อำเภอเมืองตราดเข้าร่วมประชุมผู้บริหารข้าราชการและบุคลากรทางการศึกษาสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดตราดครั้งที่ 1 2567 ประจำเดือนมกราคม 2567 ณ 10 นางกันตพรภูลสิริและนางสาวหงฟ้าปัสบาและร่วมเป็นคณะกรรมการในการประเมินคัดเลือกการปฏิบัติงานสกร.ดีเด่นประจำปี 2566 ระดับกลุ่มสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดกลุ่มเบญจบูรพา 11 นางกันตพรภูลสิริครูชำนาญการพิเศษรักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการกศน.อำเภอเมืองตราดปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการสกร.อำเภอเมืองตราดร่วมต้อนรับพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการในการลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมสถานศึกษา การพัฒนาบุคลากร 1 บุคลากรสกร.อำเภอเมืองตราดเข้าร่วมอบรมโครงการพัฒนาบุคลากรเพื่อพัฒนาการจัดการเรียนการสอนสกร.อำเภอเมืองตราดโดยมีนายธีรพัฒน์ทรอินสวนเป็นวิทยากรยายให้ความรู้ 2 นางสาวณัฐสรสินทราวิวัฒน์และนางสาวสิชาภูลสิริเข้าร่วมอบรมเชิงปฏิบัติการโครงการเสริมศักยภาพบุคลากรหลักสูตรการสนทนาภาษาจีนอย่างง่ายสไตล์ไมล์ แมป งานภาคีเครือข่าย 1 บุคลากรสกร.อำเภอเมืองตราดร่วมโครงการบำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้กับประชาชน 2. นางสาวหงฟ้าปัสบาลครูร่วมพิธีเปิดงานวันเด็กแห่งชาติประจำปี 2567 ของเทศบาลเมืองตราด 3. นางสาวณัฐสรสินทราวิวัฒน์ร่วมกิจกรรมจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจเนื่องในวันสำคัญของชาติ วันพ่อขุนรามคำแหงมหาราช 4. บุคลากรร่วมโครงการจัดงานวันคนพิการสากลประจำปี 2566 5. ผู้บริหารและบุคลากรสกร.อำเภอเมืองตราดร่วมงานแสดงความยินดีกับนายไพรัตน์สร้อยแสงปลัดอำเภอหัวหน้ากลุ่มงานบริหารงานปกครอง งานเนื่องในโอกาสย้ายไปดำรงตำแหน่งนายอำเภอเกาะกูด งานอื่นๆ 1. ผู้บริหารและบุคลากรสกร.อำเภอเมืองตราดรับชมสาธิตการเลี้ยงผึ้งและการเก็บน้ำผึ้งอย่างถูกวิธี 2. นางกันตพรภูลสิริพร้อมด้วยนางสาวหงฟ้าปัสบาลเข้ารับเกียรติบัตรเชิดชูเกียรติรางวัลข้าราชการครูดีเด่นและนางสาวณัฐสรสินทราวิวัฒน์นายอนิรุตตันตระกูลรับรางวัลครูกศน.ตำบลดีเด่นเนื่องในโอกาสวันครูครั้งที่ 68 ประจำปี 2567 ของจังหวัดตราด